น้องครับ ผมเป็นเรื่องที่คาใจอยู่อยากจะฝากพี่น้องชาวลพบุรีว่า เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก้าวร้าวแล้วก็ ไปเล่นที่จังหวัดสุพรรณ ที่อำเภอสองพี่น้อง และผมก็ก้าวล่วง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ด่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างสาดเสียเทเสียนะครับ พี่น้องครับ ผมผิด ผมผิด ผมกราบขอโทษ คนเราเมื่อผิดเราก็ต้องกราบขอโทษเราครับผมกราบขอโทษ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณ และผู้ว่าราชการทั้ง จังหวัดทั้งหมด77จังหวัด หวังว่าท่านจะให้อภัยผม ผมสำนึกผิด และผมยอมรับทุกอย่าง ที่ท่านจะจัดการกับผมผมยอมรับทุกอย่างนะครับขอบคุณครับ ผมผิดผมผิด ผมผิดท่านผู้ว่าไม่ผิดผมผิด ไม่เป็นไรหรอกลูก พวกเราผิดเราก็ต้องยอมรับผิดใช่ปะ เมื่อไรที่เราผิดเราก็ต้องยอมรับผิด ผมผิดว่าผมเมา ถ้าพี่เล็กไม่มาดึงผมนะวันนั้นแม่งยิ่งวันนี้